เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันเดบิอยู่เนี่ยแล้วหนึ่งนะมันมาที่ยี่ห้าเลยเหรอวะเอ้ยไปดูรูปโอ้ยคุณคุณคุพอดีคิดอะไรไปหน่อยใครเอาอาหารหมามาเขาเซ่นวหยหรือเปล่ามันมันเป็นไปได้มีธูปลูกหญิงสาวครับที่เคยทำงานที่นี่มันน่าจะเป็นหญิงสาวไอ้สัจะใช้นายสาวด้ยเฮ้ยไอ้สัตว์น้ำเส้นเขามึงไม่กินทำไมเขิงกวาบุบหรือเปล่าจะเอาของบุมาับวมันมาอ๋อกลัวกลัวน้ำบุบเราทำการครับจุดทูบอัญเชิญองค์ยาบมาเขาเลย เพื่อที่จะให้รู้ว่าเขาเรียกว่าพารคมาเจ็บเพื่อให้รู้ว่าเราต้องการอะไรไปทุกนอที่จะหาดวงวิญญาณและดวงวิญญาณจะไอ้เหี้ยไม่ได้พูดสักทีอบพายลูกเกียร์อลูกเกียร์อีพนะครับลูกเกียร์อีพนะทุกคนเป็นโฟมล้างหน้านะครับเป็นการจุดทูบอัาชญดวงวิญญาณแล้วอันนี้อะไรครับลูก้าียร์ลูกเกีแปลกแปลกเอ้าคุณอยู่ไว้เร็วการเรียดวงวิญญาณต้องแบบอมตุ๊ดแล้วก็บ้วนแล้วเขาจะมาตามสายน้ำเพื่อบ้วน นักมงกร,ระสัพพระควร์โต๊นคะโตสัมมาสัมพัสสะสัมโภคสีจตินังผู้ผีวญาณที่อยู่ที่นี่ถ้าเรารู้ได้ทำอยู่จริงเขาออกมาเห็นด้วยเสียงด้วยกลิดด่นด,ด้วยน้ำที่อยู่ตรงนี้ที่ผมวุ่อลงไปใส่น้ำลังไหนใส่น้ำลังไหลกระทบปักใายน้ำคืน,คนอึดอึดแต่ผมวุ่นผมวุ่นน้ำไปตึ้มแหละอ่ะตมวติผมพ่นอยู่นะคือผีมาแน่นอนเคยกระถาเนี้ไม่ใช่กระถางกระถางมึงมึเรียนมาเยอะปะมึงเรียนมึนานานมึงลไห้กระถานี้ผมผมเรียนมานาน <c oughs> ผมเล่นมานานกว่า,าจะได้คันาหานี้มาไอ้สับเวดสีจุดติดนั่นนั่งไม่ยืนยืนไม่นั่นผมบอกให้เขาโกงให้ใช่ใช่โกงไหมใช่ไม,ไม่แล้วแล้วแล้วถ้ามันออกมามันมันมีวิธีแก้แก้กันอะไรงเี้ยมีมันมีวิธีแก้สมมติว่าผีเดินมาตามน้ำที่ผมบ้วนไปเงี้ยฮะตามทางเนี้ยผมเนี่ยเฮ้ยผีไม่เนี่นอาายอ่ะฮะสามารถเล่นยงกระตบได้เลยแล้วถ้าแล้วถ้าไอ้สัตว์พักอยู่นั่นแหละไอ้เบนกูไม่ได้พูดกะทีชิบหายไอ้กู ม,มึงไม่ได้นำแดงที่ไหนมาเอ้ยเอ้ยมีโฟมโฟมอะไรโฟรมอะไรลูก้ายีฟลูก้ายีฟนะครับใครรู้จักมันเป็นเนื้อสีดำนี่หรือว่าเหมือนไอ้ในชิโคะ่ะชาโคทุกคนใครไม่เคยเจอแบบแบบอาบน้ำในบ้านทีสิ่งนะมึงดูแล้วกัน